อันนี้เริ่มจะเข้ามา
เรเนซอง
ยุคอังกฤษแล้ว
อันนี้จะเริ่มแบบว่ามีซุ้มอยู่ใต้กระโปรงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแล้วมีหมอน
มีแบบว่าคอเซ็ตอะไรประมาณ
แล้ว
ต้อง
เนี้ย
ก็มีหมอน
แบบรัดเอวเล็กๆ อะไรอย่างนี้ยุคอังกฤษฟื้นฟูเฮนรี่ที่อุ้ยนี่ชุดเหมือนแอนโบลีนเลยคุณ
ค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ยาย โอ้
ว้าว
ยแอนโบลีนมเหสีองค์ที่สองของ
อยากเป็นไหมล่ะจะได้ถูกฆ่า
ไม่อยากโดนตัดคอ
อ้าว ไม่เอาเหมือนกันเออ
ไม่อยากตัดคอแอนโบลีนก็เป็นพระมารดาของพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่งนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็อลิซาเบธ
สวยมาก
ก็ได้ชุดอลิซาเบธ
พระนางอลิซาเบธที่หนึ่งในยุคนั้นถือว่าพระนางเป็นผู้นำแฟชั่น Mix and Match โดยใช้เงินไม่มาก แต่ออกมาดูสวยสง่าอลังการน่าเกรงขาม สมกับเป็นราชินีแห่งยุคทองของประเทศผู้นำของโลกอย่างอังกฤษค่ะ
ฝรั่งเศสทั้งนั้นเพราะฝรั่งเศสนี่ครองแฟชั่นตั้งแต่สมัยนั้นเป็นต้นมา
ชอบมากเลยอ่ะ
คือ
สมัยหลุยสมัยหลุย
ชอบชุดเนี้ย
อยากใส่อ่ะคุณยาย
อยากแบบหน้าหวานๆ คือฝรั่งเศสตั้งแต่ยุคคริสต์ศักราชประมาณ 1,700
แล้วสมัย มารีอังโทเนตไง
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่
พระนางมารีอังโตเนตเป็นพระราชินีที่ถูกจัดว่าแต่งตัวได้โออาหรูหราแต่เวอร์ที่สุดพระองค์หนึ่ง จนถูกประชาชนประณามว่าใช้ภาษีของพวกเขาฟุ่มเฟือยไปกับการแต่งตัว จนเกิดเป็นการปฏิวัติฝรั่งเศส และถูกประหารชีวิตโดยการตัดพระเศียรในที่สุดค่ะ
นี่สมัยนโปเลียน
อ๋อ
สมัย Empire ไงที่ต่อใต้อกอ่ะ
นี่ชุดเหมือน Queen โจเซฟีน Empress โจเซฟีนจักรพรรดินีโจเซฟีนตอน
ใช่แล้ว ใช่ใช่
ทำพิธีสวมมงกุฎ จักรพรรดินีโจเซฟิน มเหสีของจักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ต พระนางเป็นไอคอนของการแต่งตัวสไตล์ Empire โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดกรีกโบราณ ซึ่งในปัจจุบันนี้ทรง Empire ก็ยังเป็นหนึ่งในทรงชุดเจ้าสาวยอดนิยมอีกด้วยนะคะ
สมัยวิกตอเรียนะคะคือก้นกระดกหน่อยค่ะไม่รู้เขานั่งกันยังไงก็ไม่ทราบ
อยากใส่คุณยายเหมือนในซินเดอเรลล่าที่แบบโบเด้งๆ
ใช่ซินเดอเรลล่า
ถ้าใส่แล้วก็ไม่ต้องนั่งนะ
อะไรแบบนี้ อ้าว นั่งไม่ได้เหรอคะ
เสื้อพัง
ควีนวิกตอเรียจัดว่าเป็นผู้นำแฟชั่นกระโปรงทรงสูงก้นกระดก โดยในรัชสมัยของพระนางได้พัฒนาจากวิธีการทำให้ชุดพอง โดยการใช้ผ้าเสริม 6 ชั้น แล้วก็มาเป็นสุ่ม แล้วก็มาเป็นที่ถ่างกระโปรงค่ะ นอกจากนี้ในยุคนี้ก็ยังเป็นยุคริเริ่มของโรงงานผลิตเสื้อผ้าอีกด้วยค่ะ
อันนี้ก็สมัยนั้นนะคะ สมัยสงครามโลกครั้งแรก
นี่เหมือนแบบยุคแกสปี้หรือเปล่าคะคุณยาย
สมัยโลกใช่ใช่ใช่
เริ่มคุ้นตาเรามากขึ้นละ
อันนี้ชัดสมัยกำลังแล่งชาร์ลสตันน่ะ
อ๋อชาร์ลสตัน
เหมือนสมัยเต้นใช่ไหม
เนาะเต้นชาร์ลสตันเลย ยุคแกตสบี้และยุคชาร์ลสตัน ยุคระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 มีเครื่องประดับศีรษะ ตัวหลวม เอวต่ำ และกระโปรงสั้นค่ะ
ช่วย
และนี่ฮิปปี้
นี่ฮิปปี้เอาขนตายาวๆมีทวิกกี้แล้วมันก็ได้กลับมาสู่ร่างฉัน ยุคทวิกกี้ได้แรงบันดาลใจมาจากซูเปอร์โมเดลชาวอังกฤษทวิกกี้ฮอร์นบีซึ่งเป็นกระโปรงสั้นหลวมๆตรงๆไม่เข้ารูปเน้นลวดลายบนเสื้อและการแต่งหน้าโดยเฉพาะขนตาเด้งๆและขอบตาที่ชัดๆเหมือนตุ๊กตาค่ะ ยุคฮิปปี้เป็นที่นิยมในยุคสงครามเวียดนามได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียโยคีซึ่งพวกฮิปปี้จะต่อต้านสงครามรักอิสระชอบแต่งเพลงดูตัวอย่างง่ายๆก็อย่างสาวเซอร์สไตล์พี่ปัมมี่ของเรายังไงล่ะคะ และใน section ที่ 2 ยังจัดแสดงชุดแต่งงานของบุคคลที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยอีกด้วย ซึ่งชุดที่แหวนกับหวายภูมิใจนำเสนอมากๆนั่นก็คือชุดแต่งงานของคุณแม่ของเราทั้งสองคนนั่นเองค่ะ
นี่ของ
ชุดแต่งงานแม่ดิฉันเองค่ะตัวนี้
สวยมาก
คุณยายนี่คือคุณยายเป็นคน
แม่แหวน
ตัดเย็บให้อันนี้ของคุณแม่หวาย
แม่หวายแม่หวาย
นี่เป็นชุดแต่งงานที่คุณยายตัดเย็บเองหมดเลยให้ลูกๆนะของนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ไงแต่หมายถึงว่า inspiration มาจากไหน
ได้แรงบันดาลใจ
ก็
คิดเอง
ไม่รู้สิปะไปเรื่อยสิ
และนี่ก็คือ section ที่ 3 จัดแสดงเมืองจำลองวิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนไทย ทั้งพิธีแต่งงาน การละเล่นของเด็กไทย พิธีสำคัญทั้ง 12 เดือนของไทย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นฝีมือการปั้นของคุณยายสปันล้วนๆเลยค่ะ นอกจากจะได้เพลิดเพลินกับการเดินชมวิวัฒนาการแฟชั่นโลกแล้ว ที่สปันแกลเลอรี่ก็ยังมีมุมให้เราได้ถ่ายรูปกับชุดสวยสง่าของควีนอลิซาเบธที่ 1 ซึ่งเป็นฝีมือการตัดเย็บของคุณยายสปันเช่นกันค่ะ นี่ตอนนี้แหวนก็ได้ภาพที่ระลึกแล้วโดยชุดควีนอลิซาเบธตัดเย็บโดยคุณยายสปันของแหวนเองนะคะ หุยเสื้อคุณยายสวยเนาะ
มากค่ะ
โอ้ทำไมเราไม่มีความสามารถแบบนั้นบ้างเนี่ย หลายๆคนดูแล้วเนี่ยอาจจะแบบอยากแต่งตัวชุดแฟนซีเก๋ๆแบบว่าเสื้อผ้าคุณยายอย่างนี้ต้องทำยังไงคะคุณน้อง
อ่าฮะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะมาที่นี่นะคะร้านของหวายเองสมมติว่าอยากจะถ่ายรูปกับชุดแฟนซีเนี่ย
อ่ะ
ก็สามารถที่จะขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้ค่ะ
โอ้วันนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่
ตายกิ๊บเก๋มากๆเลย
จริงๆง่ายมาก
ได้ชมเรื่องราวของเจ้าแม่แฟชั่น generation แรกในยุค 50 กับคุณยายสปันไปแล้ว ตอนนี้มาชมแฟชั่นของ generation ล่าสุดยุคปัจจุบันของเจ้าแม่แฟชั่นของเมืองไทยที่ชมพู่อารยาเอฮาเกตค่ะ แสงแฟลชวูบวาบที่สาดไปบนตัวของนางเอกซุปตาแถวหน้าของเมืองไทย พี่ชมพู่อารยาเอฮาเกต เรียกว่าเป็นของธรรมดาของเธอคนนี้ค่ะ เพราะมีงานถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารชั้นนำให้เราได้เห็นกันบนแผงหนังสือกันเป็นว่าเล่น มีทั้งแนวน่ารัก เซ็กซี่ smart สวยหวาน ดูสิคะ ไม่ว่าจะแต่งลุคไหนก็ได้ทุกแนว สมกับฉายาที่ใครๆก็ยกให้เธอ เป็นเจ้าแม่แฟชั่นอันดับต้นๆของเมืองไทยจริงๆเลยค่ะ และวันนี้รายการว้าวแหวนก็เลยขอตามติดพี่ชมพู่ มาดูเบื้องหลังการถ่ายแบบสุดเลิศกับคอนเซปต์อวงการโอ้โห ดูสิคะ ทั้งสีปากทรงผมเสื้อผ้าเครื่องประดับ ทุกอย่างบนตัวพี่ชมพู่เนี่ย ดูเปรี้ยวล้ำสมัยได้ใจมากๆเลยค่ะ แหวนได้เห็นพี่ชมทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ในลุคของเจ้าแม่แฟชั่น แล้วก็เหมือนคนอื่นละค่ะ คือต้องตามอินสตาแกรมของพี่ชมพู่ เพื่อเป็นการอัปเดตเทรนด์แฟชั่นได้อีกทางหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ดูอย่างล่าสุด แค่พี่ชมแชะเจ้าตุ๊กตาเฟอร์บี้ที่เลี้ยงไว้ลงอินสตาแกรม คนก็แห่เล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่เว้นแม้แต่คนในวงการ งานนี้นอกจากจะได้เป็นเจ้าแม่แห่งแฟชั่นแล้ว ก็ยังได้ยกให้เป็น trendsetter ของวงการอีกด้วยล่ะค่ะ และวันนี้ก็เป็นโชคดีของคุณผู้ชมรายการว้าวแหวนมากๆ ที่พี่ชมพู่จะมาพูดคุยเรื่องราวของการเป็นเจ้าแม่แฟชั่น พร้อมกับเทคนิคการ mix and match ไม่ให้ตกเทรนด์ นอกจากนี้ยังมีคำแนะนำเรื่องการดูแลตัวเอง ให้สวยดูดีจากภายในสู่ภายนอกอีกด้วย จะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ไม่มีกฎตายตัวเลย แต่ว่าคือต้องไม่น้อยอะแค่นั้นแหละ
ไม่มีกฎตายตัว ฉันชอบตรงนี้
<laughs>